เกียร์
ยกยกปิ้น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 
เกียร์ดากอน รุ่นรุ่นเหรอ
ไอ้ประเกน
รุ่นรุ่นยังรุ่นยัง
ดากอนนะดากอนอีซูซูดากอนไอ
ดากอนยัง
นี่
นะกะ
นี่รุ่นเนี่ยรุ่นเนี่ย
เกียร์อีซูดากอนไอ
อ่า
ครับช่างใหญ่ประกอบเกียร์อีซูดากอนไอ
มันเข่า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 
จุดอ่อนมันหรอจุดอ่อนมันลาวหลัง
มันเข่า
ตัวนี้นะ
ลูกปืน
ปืน
ตระกูลเนี่ยแหละตระกูลอีซูอะ
อันนี้เป็นดากอนไอเนาะอ่าประประกอบประกอบ
เนาะคิงก็เฮ้ยคิงติ้วหรอคิงติ้วเลยที่ปอบข้อหรอ
ถอยเอาออดถอยใหม่อ่ะ
ดราก้อนไอดราก้อนไอ
ถอดเอาใหม่
โอเคนะมันมันมาอยู่
ต้องใช้ค้อนเคาะนะครับรุ่นนี้
ใช่ไหมเห็นมันเข่า
เกณฑ์มันไร
ฮะ
เห็นมันเข่า
อืมโอ้
มุยนี่ขาดบ่ได้นะครับ มุย ดราก้อนไอ
ผมผมบอกไปนอนเฮียอยู่บ้านหามันอีก
เกียร์รุ่นเนี่ย
ไอ้เจ๊เกียร์เครื่องครับเป็นข้อมือเร็ว
อ๋อ
ขวาลงมา
เอาตรงแปลงมาจ้าง
เนี่ย อืม
มันนะลายไปลายมัน
เขาก็บอกเคยหันเสื้อนี่
มันเป็นระบบไฟฟ้าหมดอะมาเอา
อืมโอเค
กำลังมาหันวันเนี้ย
จับหอมมันลง
<laughs> ตังในมันกำลังหันวันเนี้ย
อันนี้ตั้งในมัน
ตังในมันเบิก
ระบบเกียร์ ระบบทำงาน
ระบบเกียร์ พวกทำงาน
ลูกปืนลูกปืนตัวนี้มันที่รู้อะ
ไหนตัวไหนที่ลุที่เสีย ลูกปืนตัวกลางตัวนี้ที่เสียเนาะ
นี่ตัวนี้
อ่า ตัวนี้ที่เสีย
ลาวลาวล่าง
ราวล่างชอบเสียเนาะรุ่นนี้นะ
อืม
อ๋อ
ตระกูลนี้เลยนะผมจะว่าตระกูลนี้เลย
ตระกูลนี้ ตระกูล ตระกูลตระกูลดากอนไอนี่
เออตระกูลอีซูเนี่ย
จะเสียลูกปืนตัวนี้
ส่วนมากร้อยร้อยละเจ็ดสิบในตัวนี้
รอยเสียลูกปืนตัวนี้เสีย
นำก่อนเพื่อนเลยอะ
อ๋อตัวนี้ก่อนตระกูลนี้สุนำมาก่อนมันฮ้อลูกปืนยังวะ
ลูกปืนลาวล่าง
อ่าเดี๋ยวเราให้เปื่อนดูปืนราวล่างเนาะ
ถ้าเวลาวิ่งเนี่ย gear สี่ gear สี่ gear ห้าเนาะถ้ามันคากคากเลยเอาแล้วเตรียมแล้วเนี่ยลูกปืนตัวนี้
อืม อืม
พอรถรุ่น
อ๋อลูกปืน
เนี่ย
ลูกปืนตัวนี้เนาะ
อืมลูกปืนตัวนี้กับตัวเนี้ย
พอรถรุ่นนี้มันนั้น
ตระกูลเอซุนี่ชอบเสียบ่อยเนาะอ่าตัวนี้เนาะ
พอรุ่นนี้มันใจน้ำมัน
ถ้าตัวนี้
อ๋อช่างคนบอกลูกปืนตัวนี้ชอบเสียบ่อย
เบอร์สี่สิบ
น้ำมันเหลว พอไม่ใช่น้ำมันเบอร์สี่สิบ
อ๋อ
เบอร์สี่สิบ
อ๋ อ
แต่ถ้าน้ำแบบรถรุ่นก่อนไปใจเบอร์เก้าสิบ
ถ้าตัวนี้ ตัวนี้แตกก็ตัวนี้แหลวละ
อ๋อ
ตัวละ จากบาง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 กัน
ถ้าตัวนี้แตกตัวนี้เสียเลยเนาะ
ครับ
อ๋อตัวนี้จะเสียเลย
บางทีถึงขั้นที่ว่าเสื้อเสื้อลูกเสื้อเสื้อเกียร์นี่ไปตัวนะ
เละเลย ครับ
ตัวสดออกมาเลย
บางทีก็แตกออกมาได้ซ่อม
อ๋อ อ๋อเอิญเป็นเทคนิคดีเพราะเอิญผมจะไปลงช่องเครื่องยนต์ครับ
ไหนอะไรอะ
ช่องเครื่องยนต์
อะไรอยู่เก็บไว้ไหนรถ
หน้ารถมึง
ลงช่องเทคนิคเครื่องยนต์
เอา
ใช่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็น
ความไหม
นั่นนะปิ้นปิ้นปิ้นเออ
ไปปีลิน นี่นี่พริกแพง
เอ๊ะหาคนถ่ายอะถ่ายออกกล้อง
อืมโอเค อันนี้คือถ่ายทอดสดครับ
ตึงตีนตึงติ้นตึงติ้นเนี่ย
stream สด stream สด
จริงจะสู้ของไอ้ายมันได้แต่ไอ้ายตื่นเต้นกว่าเดี๋ยวพอสตาร์ทที่สี่พันแล้วนะ
นี่นี่วันนั้นลูกเคยเรื่องสิ่งถึงหกปัญหาน่ะ
อ๋อ
ดูอันนี้เอามาเก้าปันนี่ยังพอแต่คอมมันเลย
อ่า มากรรมอ่ะ
อัน อันนี้ อันนี้นี่ ส่วนใหญ่ใจกาวนี่จะดีเนาะ
อ่ะ
อ่าเทคนิคอ๋อกาวนี้กับกาวบอลอะไรดี
สมาธิใจอันเนี้ย
กาวนี้ดีกว่า
แล้วแต่
ส่วนมากจะใช้ตัวนี้
ข้อเสียของกาวบอลอ่ะ
กาบอน
กาวบอลกับกาวดำ ถ้าเอาใส่แบบนี้แบบเนี้ย
สมามันจะอันตัวนี้มันจะเหนียวกว่า
เหนียวกว่า ยืดหยุ่นกว่าเนาะ
อืมกว่า
มันมันมันเหมาะมันเหมาะแต่ละประเภท
เหมาะเลยประเภท
ครับ ถ้าอย่างไอ้กาวไอ้กาวบอลกาวไอ้นั่นนี่มันจะเป็นกับไอ้หมู่เครื่องยนต์
อืม
ที่มันฮ้อนแต่แต่มัน
อืมฮ้อนแต่แต่แต่นี่มันฮ้อนแบบจัด แค่กันซึมตัวนี้ดีกว่า ยืดหยุ่นกว่า
ครับ
อ๋อประมาณนี้อ๋อนี่กาวนี่ กาวดำอืมวันนี้มาดูช่างทำเอง มาถ่ายน้ำมันเครื่องเจอ <laughs> เพื่อสนใจในฝีมือเนี่ยผมเอารถผมมา มายก <laughs> มาแต่งแหงชอบนิ่ม
เนาะ
แต่บ่ชอบลุ <laughs> มันมันคัด
ได้เอาอะไรอย่างคัดนิ่มได้
มันคัดกันนะ
แต่มันตัวยมาหลายอย่าง
อืม ข้อเสียมันโตยมาหลายอย่างเนาะ
อืม
บางคนไปใส่คาดนี่ไปเสริมขาคาดกลายเป็นแผ่นคาดมด
ก็น่า หมด ถ้าเรามีวิธีอื่นก็ที่ที่ฮื้อนิ่มแต่แต่บ่
มันก็มีแถมอย่าง
เอาแบบที่ว่า เอาง่ายๆ คือเราบ่อยากให้มันเสียรถเฮาเนี่ยสมมติเนาะรถผมวิ่งไกลเนาะ
ก็แบบรถออกสุเอ่อออกศูนย์มาเปิ้นก็ยังเสริมเนาะ
แม่นแม่น
แผ่นมันหนาเนี่ยแผ่นมันหนาปกติออกมาใหม่มันก็หนาพอเข้าใจมืนไปมันแผ่นมันบางไปอากาศ
มันหนา มันอับ
อาการก็เริ่มแข็งขึ้นมานี้พอแผ่นมันบาง
เริ่มแข็งขึ้นมาเนาะ
แผ่นมันบาง หวีมันก็ยกสูงขึ้นมาแล้วก็ช่วงเขาเหยียบมันก็มีหนักขึ้นมันก็เลยมันก็เลยแข็ง
อ๋อ เฮ้ยแข็งเนาะ
แยกกันเขาเทียบง่ายๆสมมติอันนี้เป็นวีคาดอันนี้เป็นลูกปืน
อ่าวีวีมา
ถ้าถ้ามันถ้ามันอยู่ในระดับนี้ก็ เวลาเหยียบคาดมันก็จะนิ่ม
อ่าอ่าประมาณนี้
เวลาเหยียบคาดนิ่ม แต่ถ้ามันมันยันขึ้นมาอย่างนี้แล้ว
อ่า
เวลาเขาเหยียบคาดเนี่ยมันต้องยันเข้ามา
หลักการให้คัดนิ่ม
ครับ มันมันจะยันลงมาครับ
ที่แต่งคัดนิ่มคือ ไปยันให้มันเสริมขึ้นมา เอาง่ายๆคือมันย้ำไปแหมทำให้มันระยะกดมันน้อยลงมา
ครับ ขาน้ำ อ่าครับ
หลักการก็คือไปเสริมไปเสริมตัวนี้
การ เสริมขาตัวนี้
เสริมคาเสริมคาตัวนี้ให้มันยัน
อ่า แล้วก็
พอมันยันแล้วข้อเสีย
ยาวออกมานี่
อ่ายาวออกมาแล้วข้อเสียก็คือว่าบางทีถ้าตั้งบดีมันจะยันเนาะ
เนี่ยเวลาเวลาเขาแตะเขาแตะไอ้แป้นคาดเนี่ยมันจะมันมัน
ประมาณนี้ อ่า นิ่ม นิ่ม
มันจะนิ่มแล้วมันมัน
มันย้ำไปแล้ว
อ่ามันมันมันเหมือนเหมือนคาดบักไข่จาก
เหมือนคัดมาไข่จากแต่นิ่มนี่เนาะ
นิ่ม
อ๋อโอโอเค
แล้วก็คาดมดเวยตัวแล้ว
คัดมดวยตัวเพราะว่ามันย้ำตลอดเนาะ
เนี่ย
ข้อเสียเนาะ
พื้นฐานของเราตั้งแต่เวลาเราขับรถเนี่ย
อ๋ อ๋อ
บางคนจะชอบเอา
มันเหยียบคัด
ตีนไปแตะ
ขาคัดตัวนี้
เอาตีนไปคาไว้
ไปแป้น เอ่อตีนคาไว้
อ๋อ ไปคาไว้
นี่ อันนี้ตั้งในมัน
อืม
นี่
อืม
อันนี้แผ่นขัด นี่ลูกพื้นขัด
อ่าแผ่นคัดอ่า ที่มันนิ่มอ่ะ
อันนี้หวีขัด
อ่าวีคัดอ่ะ
อ่ะนี่นะมันจะติดอี
ลักลักการมัน อ่าลักการมันเนาะ
นี่นี่นี่แล้วก็กามปูกามปูตัวนี้มันอยู่นี่
อ๋อ
เอ๊ะ
เอาเจเนาะ
นี่มันจะอยู่นี่
อ่า
เนี่ยเพราะว่าตอนที่เรา
การอย่างเสียบล่ะ มันเบาหนึ่งเลย
ปกติแผ่นตัวนี้บางหวีตัวนี้มันก็จะอยู่
เดี๋ยวมันไม่ดี
ครับ
ทรงเหยียบมันก็
ครับลงล่ะ
บนัก
อ๋อ
อืมเพราะว่าถ้าถ้ามันขึ้นมาอีแล้วทรงเขาเหยียบเนี่ยมันก็นัก
เอาเบอร์สองเลย มัน ก็ลืมมา
หนัก
อ่าถ้าอย่างที่เพิ่นว่าไข่มันคาดนิ่มต้องต่อขานี่มันยาว
อ๋อ ต่อต่อขายาว
ต่อขาให้มันยาวแล้วก็
ยาว
ตั้งตัวนี้มันกดไว้ตลอด
อ๋อ
ทำตั้งกดเวลาเขาเหยียบนำตัวบนกับร่างส่งมันพอ
อืม ต้องส่งพอ
คัดอืมประจากครับ
อืม จากกัน
เนี่ยอันนี้
ทำให้มันนิ่ม
อืม
แต่ข้อเสียมันมีเนาะ
อันนี้แสดงว่ามันมันหมดแล้ว
ตัวนี้หมดแล้ว บาง
อ่า
จะคือดีง่ายๆก็คือให้มันนิ่มก็คือเปลี่ยนแผ่นใหม่ไปเลย
วางแล้ว เปลี่ยนแผ่น
ง่ายเนาะ
อ่า
ง่ายกว่า เปลี่ยนแผ่นง่ายกว่าพวงมาลัยเหรอ
พวงมาลัยมันมีหลายอย่าง
อ๋อ
ลูกหมากะเรียกอะ
พวงมาลัยที่ของเขาหม้อหม้อนะ
อืม
ลูกหมากหลวม
อ๋อ ถ้าถ้าเขาเป็นดีแม็กนุ่นโกซิตี้เหรอแต่เขาเป็นเก่ากว่าเขาเนี่ยของเขาหม้อกว่าเขาก่อนรุ่นเขามันนักเหรอนักตั้งแต่ออกมานะหรือว่าเขาเป็นรุ่นเก่ามันมีส่วนเหรอ
นะ มันมันมันแบบมันน่าจะมีส่วนในหมดนะ
อ่ะโกซีรีส์มันเป็นแล็กแล้วมันเนี่ยเหรอ
อ๋อ เออ
และก็กะ
เออ
อืมแต่แต่แต่ถ้ารุ่นเก่านี่มันเป็นธรรมดาอยู่
อ๋อ มันเลยทำให้หม้อมันเกี่ยวกับ
อ่า
โอ้ลงนั่นแหละ
อ๋อ มันกันกันเฮาสะคล้ายๆสะดุ้งสะดุ้งกลางตางเหรอเห็นเห็นช่างมันบอกนะ
เอานั่นละอืม อืม
ช่างศูนย์นะอ๋อ
แต่เปลี่ยน
โอ้เดี๋ยวแต่ถึงตอนใส่กระปุก gear ละอืมนี่กระปุก gear กะนั่นเหรออู้ผิดกะ
ไหน
ครับ
เกียร์นะครับ
อืม ใส่กระปุก gear เนาะ
เกียร์นะ
อืมอันนี้
วันนะ
ใส่แหวนล็อกลูกปืน
เอาคิด
นี่ใส่แหวนล็อกลูกปืน นี่ห้องลูกปืนยัง
ปืนเกียร์สี่
ลูกปืนเกียร์สี่
อืม
อ๋อ ใหญ่เลยเฮาน้อยเดียวเนาะ
มันมีอยู่หกตับ
ดู
ลูกปืนในเนี่ย
อืม
ใหญ่มีน้อยมี
นี่ของกันนี่มันรุ่นนี้กะ
อืมทุกคนมันพี่โดน
อืม
มันที่รุ่นนี่
ก็ใส่
มาพิษรุน
ปืนมา
โอ้ยนี้
ให้กับมันเอาหนังว่องจอกนั่นยี่หู้ไหม
ปีนยังได้ก็ได้นี่มาเข้า
เกียร์เกียร์แค่นี้มันไปเปลี่ยนมาละ
อ๋อ
พอพอหอมเจเลย
เยเสียเพิ่นลูกกันน่ะเลยขำได้อะลุง
ของมัน
อืม
อันอะไรมันเลยใส่มันได้ไง
การ การปีนไปปีนมันก็ว่าลินนี่ว่าก็เก๊กก็เก๊กก็เก๊กนี่คนเดียวนี่
แต่ปกติเกียร์รุ่นนี้มันจะบ่พอเกียร์ตั้งหมู่นี้จะมีจะไม่ได้ใจ
อืม
แต่พอดีเขาใส่ไปแล้วมัน
ตัว
มันยันเขาจะพิษลงมาใส่พอเกณฑ์ใหม่
อ๋อ อ๋อ
กี่ประกอบไปแล้วนั่นเนี่ย
ปกติรุ่นนี้มีเกียร์ก่อน
อืม
มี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 ประเก็นก่อนปกติจริงๆของมัน
ถ้าถ้าเป็นดีแม็กเป็นอย่างนี้ มันจะมีมีกับประเก็นต่างหน้านี่
ดีแม็ก ดีแม็กมีประเก็นอ๋อ
อืมเออตรงหมูนี้จะมี
อ๋อหมูหมูนี่ถ้าเป็นรุ่นเนาะ
ดีแม็กนี่ถ้าจะมี
ดีแม็ก บ่มีประเก็นอ๋ออ๋อ
ใจแฉลกแต่รุ่นนี้ใส่ไม่ได้
อืม
ก็
ฮะ
ตัวนี้นี่เขาแฝงคนเดียวก็ได้นะ
ได้กะ
เพียงแค่ว่าเขาเจาะสักสองหูเนี่ยก็ได้นะ
อืม
คนนี้
เขาเจาะหูละสอง
อันนี้มันก็เจาะเนี่ยเขาเทียมเจาะแล้วเดี๋ยวนี้ มันโกงฮะเดี๋ยวผมตั้มเอากาวหยอดไว้น่ะ
จีหูเนี่ยเอาแล้วกาวใส่
มันมันจีฮูฮูเลยนะมันทัดหมาแตกมันซ้ำเข้าไปแต่ฮูอ่ะ
อืม
นั่นน่ะพอร้องหงายพอร้องปืนน้ำยาน
มันกะอาทิตย์แต่มันมันทำไว้ก่อนนะใส่ไว้
หงายมาละ อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้หยัง
ก่อนหูเนี่ยมันต้องเจ็บสักกำเลย
ไหน
ไอ้มันห้องอย่างนั้นน่ะ
มันลินทั้งหัว
นี่ฝาเกียร์
ฝาเกียร์เนาะ
อืม
ฝาเกียร์เนาะคำซับตรงๆมันฝาเกียร์อ่าฝาเกียร์อ๋อปิดฝาเกียร์
จีหูเปียวไว้สองหัวเดี๋ยวมาเอาเอานั่นกาวอึดมันได้หน่อยแล้วมันลินเขาก่อนมันจัดแต่เดี๋ยวมามันเอาเฟกันนะเดี๋ยวสองหูเลย
ฝาเกียร์
เพราะถ้าไอ้ถ้าตัวนี้เขาถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาเจาะเองก็ได้นะ
ได้กะ
อ๋ออันนี้
แล้วเราก็เล็บไม้จุนอันนี้
อีซูเหรอ ยี่ว่า
ดากอน
ดากอน
นี่สุดดัดก่อน
ดากอนไอที่ว่าหลอดไฟแปลงๆเหรอไม่ก่อนรุ่นนั้นก่อน
อ่ามัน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 แม่นมันมีมันมีดากอนนะครับ
ที่หลอดไฟแปลงๆน่ะ อืม
นี่เป็นโคมไฟหน้าที่มันเป็นโคม
ที่ว่าคอแปลงๆอ่ะ
อืม
เป็นเป็นระบบไอ้นั่นเลยอะ
เออถ้าแล้วที่ว่าเพื่อนเขาว่าไอ้หลอดไฟหน้ายอมปูดว่ะยอมเปลี่ยนแปลงเกินว่ะเงินเดือนมองปอ
ชุด ชุดเป็นชุดเป็น
ชุดกี่หมื่นวะ ควบคุมอ่ะ
เจ็ดเป็นปั้นนั่นน่ะ
น่ะน่ากะมันยอมเอาไฟรถเครื่องใส่แตนเลยว่ะ
เออแกแกเอารุ่น แกเอารุ่นธรรมดามาใส่เลย
เออ มาใส่เลยว่ะแต่มันก็บ่ยอมเสียระบบอ่ะแล้วมันไปช่างกันนะมันยอม
ครับ
มันยอมดัดแปลงเอาเอาไฟรถเครื่องใส่ว่ะสเตนเล่เขาใส่ว่ะ
เอาไฟเราเครื่องมาใส่เตียน
ยอมมันก่อนเงินเดือนมาออกเด้อตั้งปอซื้อนี่
ถ้าเขาถ้าเราแบบปรับเปลี่ยนตัวชุดนั้นเขาเอาชุดไอ้ชุดเบ้าเบ้าไฟหน้านี่ใส่เลยแบบเปลี่ยนหลอดได้อะ
อืมเป็นรอด้วยนะก็เลยผมทำรถรถเครื่องหรอรถยนต์นี่ก็ได้เตะมือละอืมมือละลืมลายมันแล้ว
ส่วนข้างหน้าของผมไม่อยู่ช่วงล่างอะเครื่องผมไฟติดเนี่ยพอมาเร็วเร็วเอาไปเรื่อยพุ่นอะ
ลืมลายละ ไปเป่าหู เพื่อกูเตือเข้าศูนย์นี่ เข้าไปในวะเข้าไปดูเขาประกอบในอะช่างรุ่นใหม่มือสั่นว่ะ ผมจี้มันยังเนี่ยถามมันยังมันยังสั่นว่ะ เออ เอางี้เนาะตื่นแล้วลืมคิงว่ะ ลืมลืมใส่ซินไฟหน้าผมอ่ะควันน้ำต่อหน้าฝนอ่ะ ฟุ้งฟุ้งเนี่ยรถผมอ่ะ นั่งฮอนะว่าเพื่อนผมเป็นช่างอ่ะ นั่งฮอสักกำสั่นว่ะ ลืมใส่ซินว่ะ ปิ๊กแก้มกำหรือว่าน้ำเข้าเบาลูกเบาโกมไฟหน้าเต็มอองหมดอ่ะ
ตื่นตื่นเต้นเนี่ย
เออ เต็มอองอ่ะละออนไม่เนาะละออนไม่
ไปมุนนะกันลง
ละ
เขากินนี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ละออนเกานี่มันหนึ่งเป็นหยัง
ได้อะ
เอาตาม
มีอย่างเดียวอ่ะละออนเกาอีน็อตพุทขำอย่างเดียวพุทตีเฮาดีแต่พุทริเปิลนะ
ที่ใส่พวกเหลี่ยวมัน
มันนักนะ
หมุนไปวะนักกว่า
อันนี้เกือบเสร็จแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็ยกขึ้นแล้วครับ
อ๋อ ยกขึ้นละอืม
เอาหมุนเหรอ
ไปลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงตรงมาเลย
กันไหนนี่
เอา
ของใหม่เข้าห้อง
กันไหนนี่กันหน้าบุกัน
เอาเสียบเสียบหางเอาหมุนเหรอ
อืม เอาละเกือบละ
เอาหมุนติดอยู่เบย
เพิ่งอยู่
ติดดัน
จิตอยู่
ติดด้วย
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปเดินทางกันไปอะแล้ววันมาถ่ายมาเครื่องอะอืมไม่เห็นเรื่องคัดเรื่องเคิดไงว่าใครโบ๊ะสักตั้งกันนะโบ๊ะแล้วรอบแล้วนะคัดนะโบ๊ะแล้วรอบละยังมีบ้านอะไรมาชุดก่อน
นี่ของคาดเนี่ยของผมเองก็
ไปซื้อลูกปืนตั้งนอกมาใส่ที่แป้ แล้วก็ทีนี้เพื่อนแนะนำยังเจ็ดร้อยปลายผมลาบเลย
ติดนะ
แล้ว ผมเตะออกมาไปซื้อลูกปืน
แต่
ลูกปืนแกนเป็นปันอะที่ศูนย์เสี่ยงชุดผมเลยลื้อคัดขว้างแล้วเนาะเสี่ยงสองรอบหมื่นปลายโอ้ยก็มีนะ
เนี่ยก็อย่างอย่างลูกปืนตัวเนี้ยมันมันทับน้ำ
ผมลื้อเลยนะ
ปิดฟ้ามันนะอัด
หนักนะ
เออลูกปืนตัวนั้นอะ
ฟ้า เออมันนิดหน่อยหน่อย
อ่า เวลามันกดคาดกำ
ติดดัน
ตัวนี้นะ
มันกดคาดกำอ่ะ
เออถ้าน้ำหนักนักนะ
มันมันอ่า แล้วมันจะหมุนตัวอะเวลาเราเหยียบคาดอะ
เออถ้าลูกปืนปลอมนี่บดีเลยบอแนะนำเขาเลยนะ
มัน แล้วแหมยางลูกปืนพวกนี้มันเป็นพลาสติกหมดอ่ะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะเป็นในนั่นเหล็กอายุการใช้งานมันมีเลย
อ่าแม่น แม่น แม่น อันนี้ผมเลยแนะนำมูช่างไงว่า ที่เขาเปลี่ยนว่าถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแท้ไปเลย
ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนแท้ไปเลย
เพราะว่าผมมันมากึดใจได้ละปลอมบอดี้ได้กะ
แม่น มันมาคุ้มเสีย
ยอมครับ วิ่งสองร้อยโลมาถึงบ้านแล้วเลย ไอ้ตัวเนี้ยตัวลูกปืนตัวเนี้ยลูกปืนกดค่าตัวเนี้ยมันทำงานหนักเนาะ
เนี่ย
เออถ้ายังแบบมีมีขอเป็น NSK ด้วยโคโยโคเยอะอย่างยังดีเนาะ
อ่า อ่า
ดีเหลือมันโนเนมนะเนาะอันนี้ลูกปืนตัวนี้นะเสียน้อยเสียมากเสียน้อยเสียมากเลยนะตัวนี้นะ
เออแล้วมันไอ ครับ เพราะไหนจะกล้าแหงกล้าเสียเวลาเหรอ
อืม ใกล้แหงกับลักพันอะแล้วมาเปลี่ยนของปลอมใส่เนาะผมผมโดนมาละ
ครับ ถามว่าใจได้อะมันใจได้อะแต่มันใจได้มุกใดได้นะ
ผม กล้ากล้าผมฮู้ก็มันมาเสี่ยงมาสามแกน โดนปลอมไปแกนของผมติดตัวสุดท้ายซื้อของแท้จบเลย ใจได้หลายปีละ
เพราะ
เนี่ย
เพราะรถบดเดียวมันมันมันกะเอา
อืม แม่นละ
เตื้อเดียวจบเลย
ให้ทีนี้เตือนแล้วไปเปลี่ยนเปลี่ยนนี่ที่ศูนย์เนาะไอตัวลูกปืนปลายปลายน้อยๆบ่เปลี่ยนเจ้ามาเตอร์บะมันเป็นอย่างละแก้แล้วแก้แหมไปลื้อที่ศูนย์สองรอบสามรอบ สุดท้ายลูกปืนน้อยๆเกียร์สี่หรือยังหึ
เปิดไฟแค่สีนะครับเปิดไฟวินนะ
แล้ว เออเขยาฮอก็แค่เขาด่าเขาว่าดูว่า เออพี่ ลูกปืนแกน้อยโบ๊ะแล้วพี่ยังบ่ใส่เนาะลูกปืนน้อยๆน่ะ
อันนี้อันนี้เราอันนี้เราบนปลายเกียร์สี่อ่ะ
เออ อ่าแม่นอ่ะ
เนี่ยอันนี้เป็นเป็นหอย
อ่าแต่รุ่นนั้นมันเป็นลูกปืนตลับน้อยเดียวดีแม็กอะ
อ่ะลูกปืนต้นออกมาอ่ะตัวของผมน่ะลูกปืนไฟแค่สีเปิดไฟวินนะ
น้อยเดียว น้อยเดียวเนาะ เออน้อยเดียวอ่ะ
เนี่ยไอ้ลูกปืนเดิมทีมันจะขนาดนี้
อืม
อันนี้มันขอดไปเนี่ย
อืมแม่น
อันนี้เป็นราวบน
อ๋อลาวบนเนาะ
ราวราวต่อตัวนี้ แล้วก็ตัวล่างมันแตกเนี่ยลูกปืนตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ มันเต็มเนาะ
มันขอด
โอเค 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 วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะละครับน่าติดตามช่องผมใหม่ครับ
นี่
วันหน้ามาดูเทคนิคใหม่ๆครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ